ครับ สวัสดีครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ภายใต้โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สกลนครโมเดล โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านชูศักดิ์รู้ยิ่ง วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านวานอนหมู่ที่หนึ่งตำบลวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร นำทีมงาน ชุดปฏิบัติการ ReXray โดยหัวหน้าชุดและก็เจ้าหน้าที่ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลวานรนิวาส ท่าน กำนันตำบล วานรนิวาส เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลวานรนิวาสพี่น้องอสมผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ทำการ ReXray คัดกรอง พี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยในวันนี้ เจตนาในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวทางสกลนครโมเดล เราได้ดำเนินการ ReXray บุคคลอายุ สิบสองถึงหกสิบห้า ปีทุกคนในพื้นที่ ซึ่งบ้าน วานอนหมู่ที่หนึ่งมียอดพี่น้องประชาชนซึ่งจะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง ห้าร้อย กว่าคน วันนี้การดำเนินการในการดำเนินการคัดกรองต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนได้กรุณา ได้รับรู้รับทราบแล้วก็ให้ชุดปฏิบัติการอสมวันนี้ลงไปยังพื้นที่แต่ละครัวเรือนเพื่อสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่า เราขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกคนมาเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง กันทุกคนการคัดกรองครั้งนี้เราต้องการแยก ว่าผู้ใดเป็นผู้เสพเพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาโดยโรงพยาบาลวานรนิวาสและสาธารณสุขอำเภอวานรนิวาส ส่วนในการขยายผลไปหาผู้ค้า เรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรวานรนิวาสและสถานีตำรวจภูธรอีกสองแห่งในพื้นที่ดำเนินการขยายผลไปหาผู้ค้าเพื่อที่จะ ตัดตอนถ้าไม่มีผู้ค้าก็จะไม่มีผู้เสพในพื้นที่ วันนี้เราต้องการอยากรู้ว่าใครเป็นผู้เสพในพื้นที่เพื่อที่เราจะเอาเข้าสู่กระบวนการบำบัดและเราจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูสภาพทางสังคม ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านเข้าสู่กระบวนการคัดกรองและความสำเร็จนี้จะสำเร็จได้ต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกคนช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เพื่อให้อำเภอวานรนิวาสเป็นอำเภอสีขาวอย่างยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเท